เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่าน มื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ มื้อนี้ขอมาในโซนรถเก๋งนะคะน้องจ๊ะจ๋าขอรีวิวรวมเก๋งราคาถูกให้ดูแล้วกันนะคะ เป็นรถที่สภาพเดิมๆสวยๆเท่าที่เห็นเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครที่อยากได้เก๋งราคาถูกนะคะ บ่ว่าอยากจะผ่อนถูกอยากจะฟรีดาวน์อยากจะจัดไฟแนนซ์อยากจะซื้อสดมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าก็จะรีวิวรวมรถให้เบิ่งกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ต้องการรถเก๋งอยู่แล้วก็กำลังมองหานะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพารีวิวนะคะ เป็นรายคันให้เบิ่งแล้วกันนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่คันที่อยู่ด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋านะคะคันนี้เป็น Honda City นะคะ ทะเบียน5กไก่รเรือ2647คันนี้ ราคาคันนี้นะคะบ่ถึง 400,000 ค่ะลูกค้านะคะ เป็นรถที่สภาพเดิมๆสีบรอนซ์นะคะ บอกได้เลยว่าพร้อมใช้งาน ลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยนะคะ แถมราคาก็ถูกนะคะผ่อนถูกๆบ่ต้องใช้เงินออกรถบ่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 395,000 บาท เป็นปี 2016 นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 ตัว V นะคะสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ ไม่นะคะผ่านการใช้งานอยู่ที่ 169,000 กว่ากิโลเมตรนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบในแบรนด์ Honda นะคะคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้นะคะ ในราคาเพียง 395,000 บาทนะคะใครที่สนใจ ติดต่อสอบถามน้องจ๊ะจ๋ามาได้เลยนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะได้มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวนะคะ ให้เบิงรายคันนะคะ ไปพร้อมๆกันคันนี้ได้พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวข้างซุ้มล้อค่ะ ที่เปิดประตูเป็น Smart Entry ค่ะ ที่จะเปิดประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สภาพรถเดิมๆแทบจะไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดอย่างเลยนะคะสำหรับรถคันนี้สวยพร้อมใช้งานมากๆเลยในราคา 395,000 บาทนะคะ อันนี้ก็รีวิวให้เบิ่งตามสภาพนะคะลูกค้ากระจกด้านหลังนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อย นะคะ คันถัดมาน้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวให้เบิ่งนะคะ รายละเอียดคร่าวๆไปพร้อมกันเลย คันนี้เป็นโตโยต้ายาริสค่ะ เป็นเครื่อง 1.2 ตัว E นะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ทะเบียนนี้ยังจะบ่ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ทะเบียนนี้จะรอบโอนย้ายเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย ได้ล้อแม็กนะคะสวยๆแบบนี้เลยบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมบอกเลยเลยว่าสภาพรถคันนี้สวยพร้อมใช้งานอีหลีนะคะคันนี้เป็นรถปี 2016 เช่นกันค่ะลูกค้านะคะ เป็นรถปี 2016 เชื้อเพลิงเบนซินอ๋อขออภัยนะคะ เป็นรถปี 2017 เชื้อเพลิงเบนซินค่ะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ สภาพสวยเดิมค่ะ ทั้งคันพร้อมใช้งานเช่นกันค่ะนะคะด้านไฟนะคะ ด้านหน้า สวยๆใสๆแบบนี้เลยนะ คันนี้ตกผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าอยู่ค่ะอยากผ่อนเดือนละ 6,000 นะคะก็ยืดระยะเวลาผ่อนไปอีก 1 ปีนะคะ เป็น 7 ปีนั่นเองนะคะคันถัดมานะคะ ลูกค้านะคะ เป็นรถราคาถูกเช่นกันนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าสวยเดิมนะคะ แต่ต้องขออภัยนะน่าจะติดจองไปแล้วนะคะให้เบิ่งสภาพคร่าวๆนะคะ เขาติดจองไปแล้วก็บ่เป็นหยังนะคะ เดี๋ยวเฮาไปคันถัดไปเลยเนาะ คันถัดมานะคะ ลูกค้าคันนี้จะเป็น นิสสันมัดนะคะ ปี 2019 นะคะลูกค้า ไม่วิ่งหลักหมื่นนะคะ ไม่วิ่งหลักหมื่นค่ะ ไม่วิ่งเพียง 39,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ในราคา 315,000 บาทนะคะ อยากผ่อน5,000นะคะก็ยืดระยะเวลาผ่อนไปเป็น 5 ปีนะคะลูกค้าสภาพรถสวยเดิมนะคะ มีไฟ daytime running นะคะมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ ด้านหน้า กระจังหน้านะคะ เป็นแบบตัววีแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคะส่วนล้อนะคะไหลมาได้มาพร้อมล้อกระทะนะคะ ลูกค้าคะ สภาพสวยเดิมทั้งคันค่ะ รถคันนี้เบอร์รถทุกคันที่บริษัทเพชรยนต์บ่เคยผ่านการจมน้ำบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะน้องจ๊ะจ๋าพร้อมรีวิวให้เบิ่งเลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจและชื่นชอบนะคะบ่ควรพลาดนะคะ ทะเบียน 4740 คันนี้ในราคา 315,000 นะคะน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวรวมไปให้เบิ่งเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เป็น ช่องของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่าน้องจ๊ะจ๋าบ่ได้แค่รีวิวกระบะราคาถูกเท่านั้นนะคะน้องจ๊ะจ๋ายังรีวิวรถ เก๋งอีโคคาร์นะคะ หรือเป็นเก๋งแนวซีดานน้องจ๊ะจ๋ากับมีรีวิวให้เบิ่งนะคะ ถัดมานะคะกับสีดำด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋านะคะคันนี้อยู่ด้านหน้าเลยนะ กับเป็นรถทีนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เช่นกันค่ะ มีไฟสปอตไลท์มีไฟ daytime running ให้นะคะ แถมไฟด้านหน้าเป็นหลอดสายฮาโลเจนนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ราคาถูกๆเบาๆสบายๆ ในราคา 329,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2019 ค่ะลูกค้าไม่วิ่งหลักหมื่นเช่นกันนะคะ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของรถสีดำคันนี้ในราคาผ่อนแค่ 6,000 บาทนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวเป็นคลิปรวมนะคะ อาจจะใครสนใจแล้วก็อยากให้รีวิวรายละเอียดแบบว่าชัดเจนและการละเอียดกว่านี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์น้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ หรือสอบถามเบอร์นะคะที่น้องจ๊ะจ๋าให้ไว้ ด้านล่างคลิปนะคะ บ่ต้องอายค่ะพี่น้องนะคะบ่ต้องอายนะคะ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกอยากได้รถนะคะก็สามารถติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเขามาได้มีปัญหาตรงไหนนะคะ เปิดใจมาคุยกันหาทางออกร่วมกันนะคะ ลูกค้าอยากได้รถขับนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีนะคะซอยเหลือลูกค้าทุกๆท่านเพื่อให้ได้รถไปขับไปขี่คือคนอื่นเขาเนาะสภาพการจราจรซุมื้อนะคะกะ บ่อยากให้ไปแออัดนะคะ กับคนที่ช่วงนี้ มีการนะคะระบาดของโควิดเนาะค่ะก็อยากให้ใช้รถส่วนตัวของตัวเองนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากกลับบ้านช่วงเทศกาลนะคะ อยากขับรถส่งลูกไปโรงเรียนนะช่วงอันคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างชัดเจน รถครอบครัวก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าคะรถครอบครัวสไตล์แบบเจ็ด สไตล์แฮชแบ็กนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะก็มีมาให้ แล้วแต่ลูกค้าจะชื่นชอบ อย่างเช่นคันด้านหน้าของน้องจ๊ะจ๋านะคะ เป็น Honda Mobilio นะคะ ในราคาแค่ 439,000 บาท คันนี้นะคะ รอเจ้าของมารับแล้วนะคะน้องน่าจะติดจองไปแล้ว แต่บ่เป็นหยังนะคะน้องจ๊ะจ๋าให้พาไปเบิงคันอื่นอีกนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Toyota Altis นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 ตัว G นะคะ เป็นโฉม มาหาไม่เนยเชนแล้วคันนี้นะคะ ราคายังบ่มานะคะ เพราะว่าเป็นรถเขาใหม่ ลูกค้า เป็นรถสภาพผึ่งเขามาใหม่ราคายังบ่มานะคะ แต่เป็นรถปี 2017 นะคะ เป็นโฉมไมเนอร์เชนนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบหลอดสายฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าสวยๆเดิมๆ ทะเบียนก็จะได้ทะเบียนนี่ไปเลยนะคะ อันนี้เนาะ มาจอดนะคะ รอ ทำความสะอาดเรียบร้อย รอจอดคิวนะคะ รอคิวจอด ก็เลยมาเสียบอยู่ในช่องนี้อยู่นะคะ นี่คันถัดมานะคะ เป็นรถที่น้องจ๊ะจ๋ารับเทิร์นเขามาเช่นกันนะคะคันนี้ ลูกค้าได้ทำการซื้อสดไปแล้วนะคะ คือนะคะ ลูกค้าซื้อสดรอรับรถเลยนะคะ ตอนนี้ก็รอฤกษ์นะคะ เพราะว่ารถเพิ่งทำความสะอาดเสร็จในราคา 139,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพสวยเดิม เจ้าของคันนี้ไปได้ไปบอกได้เลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะคะ คันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถสภาพเขามาใหม่นะคะ เป็นรุ่นที่มาเท่าไหร่นะคะเมื่อเท่านั้นเลยกับนิสสันอเมร่านะคะ เครื่อง 1.2 e Sportech นะคะ ขายดีขายถูกแล้วก็ขาย ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่สภาพสวยเดิมราคาแค่หลัก200,000กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แต่คันนี้เสียดายนะคะ ติดจองไปแล้วแต่น้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวให้ลูกค้าเบิ่งเพราะว่ารถสเปคนี้นะคะ รุ่นนี้จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ขายดีนะคะลำดับต้นๆของบริษัทเพชรยนต์เช่นกันนะคะเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าจะคัดรถที่สวยและดีเท่านั้นนะคะให้พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะถัดมานะคะ ลูกค้าอยากสอบถามตรงไหนนะคะ จะคอมเมนต์เขามาสอบถามรายละเอียดกันจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือเขามาพูดคุยกันได้นะคะ ลูกค้าก็สามารถมาถามน้องจ๊ะจ๋าได้อยากให้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวแบบไหนให้เบิ่งนะคะ ถ้ารถมีในบริษัทและมีในสต็อกนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีรีวิวให้เบิ่งแน่นอนนะคะ นอกจากรถที่บ่มีในสต็อกนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็บ่สามารถรีวิวให้เบิ่งได้เนาะคันถัดมานะคะ สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะคะ ปี 2019 ในไม่วิ่งเพียง 43,000 กิโลนะคะ ในราคา 319,000 สภาพสวยเดิมนะคะ สภาพป้ายแดงเลยบอกไว้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ กับนิสสัน นะคะมาคันนี้เป็นสีแดงนะคะ หลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าก็มาพร้อมไฟ daytime running แต่ล้อได้เป็นล้อกระทะอยู่นะคะ ราคา 319,000 บาทเป็นสีแดงแจ่มๆแบบนี้นะคะ แต่ล้อด้านหลังนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะ สีสวยเดิมนะคะน่ารักคิคูคิคูสไตล์มินินะคะ ใครมีลูกสาวนะคะ ที่เรียนหนังสือนะคะ หรือว่าอยากได้รถสีสวยๆแบบครับแบบนี้ จ๊ะจ๋าแนะนำเลยนะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นนิสสันมาร์ชปี 2019 เช่นกันค่ะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 26,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะผ่อน6,000แน่นอนค่ะลูกค้า ใครที่ได้มีลูกสาวนะคะ ที่เรียนหนังสืออยู่บ่อยากให้ลูกค้าสาวนะคะ แบบว่าไปขึ้นรถประจำทางนะคะ อยากให้ขี่รถไปทำงาน หรือว่าขี่รถไปโรงเรียนนะคะคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะคะ ในราคาผ่อนแค่เดือนละ6,000กว่าบาทนะคะ ถัดมานะคะ ด้านข้างสีขาวตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรถปี 2018 นะคะ เป็นนิสสันโนตนั่นเองนะคะ เป็นเครื่อง 1.2 ตัว VL นะคะ ในราคา 379,000 บาท เป็นรถแฮชแบ็กเช่นกันค่ะ สไตล์นะคะครอบครัวนะคะ เป็นรถค่อนข้างจะ body ใหญ่พอสมควรนะคะ ดูสภาพใหม่สวยเดิมทั้งคันแบบนี้ ใครเห็นใครชื่นชอบอยากเป็นเจ้าของกับบ่ควรพลาดนะคะ โทรติดตามน้องจ๊ะจ๋ามาได้เลยนะคะ ในราคา 379,000 บาทนะคะ เป็นเครื่อง 1.2 ตัว VL นะคะ สภาพสวยเดิมน่าใช้งานค่ะ ในไมล์นะคะ ไมล์หลักแค่ 81,570 กิโลเมตรนะคะสำหรับรถนิสสันโนตคันนี้สีขาวใหม่ๆสวยๆสภาพบ่มีตำหนิเลยนะคะน่าใช้งานค่ะ ถัดมาเป็นเก๋งที่ราคาถึงน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถที่สภาพสวยและรอเจ้าของอยู่นะคะ เป็นรถที่ผ่อนแค่4,000เท่านั้นนะคะลูกค้ารถผ่อนแค่4,000นะคะ ในราคา 249,000 บาท เป็นรถติดแก๊สนะคะลูกค้าทะเบียน 934 นะคะ ใครที่สนใจบ่ควรพลาดเลยรถคันนี้นะคะผ่อนถูกมากๆเลยนะ ในราคา 249,000 บาทนะคะ สภาพค่อนข้างจะใหม่กริบเลยนะคะ ลูกค้าคะใครสนใจนะคะบ่ควรพลาดเลยรถคันนี้ใช้วิ่งแค่ไปทำงานกลับบ้านนะคะรถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างแน่นอนนะ สภาพสวยใหม่เดิมทั้งคันค่ะ ขอมาอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นคันสุดท้ายนะคะ มื้อนี้ที่น้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวนะคะ เป็น Honda City นะคะ คันนี้เป็น Honda City สีเทาดำนะคะ ลูกค้า เป็นรถปี 2016 เช่นกันนะคะ ในราคาที่ลดลงจากป้ายแล้วนะคะ จากปกติขายอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะลดมาเหลือราคา 439,000 บาทอาจต้องขออภัยนะคะ เป็นรถปี 2017 ค่ะบ่แม่นรถปี 2014 เนาะ ราคานี้สามารถจับต้องได้ค่ะนะคะ สวยสภาพเดิมพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบใน Honda นะคะ City โฉมเก่าอยู่นะคะบ่ควรพลาดเลย ถ้าหมดล็อตนี้แล้วนะคะ เริ่มจะหายากแล้วนะคะ ลูกค้าใครที่ชื่นชอบในตัว Honda City ตัวเก่าหนาเก่านะคะ ในราคาแค่หลัก 300,000 กว่าบาทนะคะบ่ควรพลาดเลยมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ากะ เดินทางมาถึงถ่ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคือให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องจ๊ะจ๋านำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนในโซนเก๋งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อหลังน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวรถหลากหลายให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อบ่เป็นการแบบว่าบ่ให้เบื่อบ่ให้ซ้ำบ่ให้แบกบ่ให้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้แหวกแนวเพื่อให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งใน แบบผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะ สบายๆชิลๆบ่ต้องเป็นทางการปานไหนเนาะกันอยากฮู้รายละเอียดขั้นไหนพิเศษกะโทรนะคะ มาถามน้องจ๊ะจ๋ากะจำทะเบียนไว้เนาะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ